ก็ขอยินดีต้อนรับแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ กลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยฮะ แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ น่าสนใจมากเลยทีเดียว นั่นก็คือการที่ Lionel Messi จะย้ายมา LA Lakers หรือเปล่านะฮะอ่าเรื่องนี้เนี่ยผมเห็นพาดหัวข่าวแล้ว เฮ้ย ช็อกพอสมควรนะครับ เรียกว่าช็อกพอสมควร <laughs> นะครับก็อ่ะทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะว่าเฮ้ยผมเป็น hater Lakers หรือเปล่า หรือว่าเอาข่าวนี้มาล้อเล่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเอามาจากทางฝั่งของ LA Lakers เลยนะ ซึ่งเป็นฝั่ง เอส บี Nation นะครับ แล้วผมอธิบายตรงนี้ก่อนว่า เอส บี Nation เนี่ยก็จะทำข่าวมีแบบมีข่าวแยกทีมไปเลยนะฮะ แล้วอันนี้ก็เป็นข่าวในของ เอส บี Nation ที่เป็นฝั่ง Lakers ด้วย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แซวกันนะฮะ สนุกสนุกอยากให้ทุกคนคลายเครียดนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากฟังแล้วเนี่ยก็ลองไปติดตามฟังข้างในได้เลยเนาะว่าเฮ้ยทำไมถึงหน้าทำไม Lakers ถึงควรจะเซ็นทางด้าน Lionel Messi เข้ามานะครับ อย่างที่เรารู้กันครับว่าหลังจากที่ Lionel Messi เนี่ยก็ไม่ได้ต่อสัญญากับทางด้านบาร์เซโลนาแล้วเนาะก็ด้วยกฎของทางด้านลาลิก้าเอง ทีนี้ทางด้านของ Lionel Messi ก็กลายเป็น free agent ครับ เฮ้ย เรื่องเนี้ยทางเลเกอร์สน่าจะน่าสนใจมากๆนะ ทีนี้ถามว่าทำไมทางด้านของเมสซี่เนี่ยเฮ้ยถึงมาเกี่ยวข้องกับทางด้านของ LA Lakers ได้นะครับ ซึ่งทางด้าน เอส บี Nation นี่ก็บอกไว้ว่า ถ้าเรามองดูเมสซี่แล้วเนี่ยนะ ก็คือเขาเป็นอารมณ์คือถ้าไม่ย้ายจริงๆนะ สมมุติถ้ายังต่อกับบาร์เซโลนาอยู่แกคล้ายๆว่าจะเป็น one man club เฮ้ย ซึ่งนี่ก็เชื่อมไปถึงทางด้าน Kobe Bryant ครับ ที่เรามักจะตื่นเต้นทุกครั้งที่ทางด้าน Lionel Messi เนี่ย โอ้โห ขึ้นมาใช่ไหมลงมาเล่นในสนามแล้วสร้าง assist สร้างการเลี้ยงต่างๆ สร้างการยิงที่มัน Amazing มากๆ แล้วแล้วเขาแสดงให้เราเห็นทุกค่ำคืนครับทางด้าน Lionel Messi ว่าเขาอะทำได้จริงๆ ซึ่งมันก็เหมือนกับทางด้านของ Kobe Bryant เนี่ยแหละฮะที่เวลาเราเห็นเขาลงมาเล่นทีไร แม้ว่าทีมจะห่วยหรือว่าทีมจะอะไรก็ตาม เขาก็ยังสามารถแสดงความสามารถที่สุดยอดของเขาเนี่ยออกมาแล้วก็แสดงอย่างเต็มที่ด้วยนะ ให้คนดูเนี่ยได้เห็นอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เขาเริ่มเข้าลีกมา จนถึงวันที่เขาจากไปนั่นเองนะฮะ แล้วเรื่องต่อมาเนี่ยคืออะไรฮะ คือการที่อย่างที่ทุกคนรู้ครับ แน่นอนทีมมีรัสเซลเวสต์บรูค lebron james ทางด้าน Anthony davis แล้วใช่ปะก็คือมีคนถือบอล สาม คนแล้ว ซึ่งผมว่าถ้าเมสซี่มาเนี่ย เมสซี่พร้อมที่จะ sacrifice หรือว่าเสียสละได้ การทำแต้มของเขาก็ทำได้ การสร้าง play ของเขาก็ทำได้ แต่เขาไม่ต้องการเวลาเยอะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมากับบาร์เซโลนาเนี่ย จากที่ปกติเขาเล่นปีกใช่ไหม เขาหุบมาตรงกลางมากขึ้นฮะ เพื่อเสียสละให้คนอื่นได้เล่นในพื้นที่ที่ถนัดมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันโชว์ถึงความที่เมสซี่สามารถเสียสละ minute ในการเล่นได้เว้ย แล้วก็ให้คนอื่นเล่นตำแหน่งที่สุดยอดสุดยอดไป ส่วนเขาอ่ะคอยเป็นคนทำสกอร์ง่ายๆ ลง minute ไม่กี่ minute ก็พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับเลเกอร์นะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง passion เขาน่าจะแรงมากๆครับ เพราะว่าเขาถูกจัดอยู่ tier เดียวกับคริสพอลเลยนะ เฮ้ยถามว่าเรื่องอะไรฮะ นั่นก็คือเรื่องที่ ทางด้านคริสพอลยังไม่ได้แหวนนะฮะหรือว่ายังไม่ได้ NBA Title ซึ่งเคสเดียวกันครับ ทางด้าน Lionel Messi ก็ยังไม่เคยได้แชมป์ NBA เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่อง passion เนี่ยผมว่าไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะแต่ว่าถึง ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะฮะ ทีนี้ก็มาพูดถึงการเซ็น free agent ใช่ป่ะ free agent ของ LA Lakers เนี่ยก็คือโอ้โห อายุเยอะกันแล้วถูกไหมแต่ว่าทางด้านของเมสซี่เนี่ยอายุ สามสิบสี่ ซึ่งทางด้าน เอส บี Nation บอกว่ามันมันต่ำกว่าค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นเฮ้ยมันจะมาช่วยดึงกราฟเนี้ยขึ้นไปได้ให้มันเด็กลงใช่ป่ะ และอีกอย่างนะครับ เราได้เมสซี่เข้ามาโดยที่มีดีกรีเป็น MVP นะ เพราะอะไรฮะ เพราะถ้าเปรียบเทียบจริงๆเนี่ย การได้บัลลงดอร์ใช่ไหมในการเล่นฟุตบอลอ่ะ มันก็เหมือน MVP ของของลีกฟุตบอลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทางด้าน Lionel Messi เนี่ย โอ้โห ได้มากี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถควบคุมได้ครับว่า เฮ้ย เมสซี่เนี่ยแม่งมีความ professional แม่งมีความเก่งมากพอที่จะมาเล่นในทีมนั่นเองนะฮะ แล้วเรื่องต่อมาเนี่ยทางด้านเมสซี่ก็เคยมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับ LA Lakers อยู่พอสมควรนะครับ นั่นก็คือการที่แกเนี่ยเคยไปแสดงโฆษณาร่วมกับทางด้าน Kobe Bryant ด้วยนะฮะ ที่เกี่ยวกับ Turkish Airlines แล้วก็ทางด้านเกม FIFA นั่นเอง ซึ่งเฮ้ยมันสามารถเชื่อมเรื่องนี้กันได้เว้ย มันทำให้ความสัมพันธ์ในทีม Chemistry เนี่ยมันเพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองอ้าวแล้วถามว่าพอพูดถึงเรื่อง Chemistry แล้วฮะเขายังเป็นเพื่อน lebron james อีก ถามว่าเพื่อนในแง่ไหนอ่ะง่ายๆเลยฮะทางด้าน lebron james เพิ่งเป็นนักบาสใช่ไหมที่เรียกได้ว่าแตะ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะใน หนึ่ง ปีใช่ปะซึ่งเขาก็เป็นเพื่อนกันฮะ เพราะว่าทางด้าน Lionel Messi ครับ ทางด้านคริสเตียโนโรนัลโด ฟลอยด์เมเวเทอร์ แล้วก็ไทเกอร์วูดส์เนี่ยก็เคยทำได้ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าทางด้าน lebron james กับ Lionel Messi ก็มีความสัมพันธ์ทางเรื่องสถิติกันด้วยเช่นกัน เออ เป็นไง แฟนๆเลเกอร์สเริ่มที่จะอยากได้ Lionel Messi มาเล่นในทีมบ้างยังนะฮะ แล้วทีนี้เรื่องสุดท้ายคืออะไรฮะ คือเรื่อง salary cap ของ Lakers ที่โอ้โห มันมันมีน้อยแล้วอะตอนนี้ถูกปะแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าถ้าใครได้ติดตามข่าวฟุตบอลเนี่ย ก็จะรู้ว่าทางด้านของเมสซี่เนี่ย ยอมที่จะลดค่าเหนื่อยหรือว่าอะไรพวกนี้แล้วเนาะเพื่อที่จะให้ทางด้านบาร์เซโลนาเนี่ยสามารถเซ็นเขากลับไปได้นะ แต่ทว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ผ่านลาลิก้าใช่ไหมถ้าถ้าผมอ่านมาถูกต้องนะอ่าถ้าใครเป็นแฟนเมสซี่รบกวนช่วยบอกเรื่องนี้ที แต่ว่าขอไม่ดราม่านะ ขอแค่เป็นข้อมูลพอนะครับ แล้วก็เฮ้ยกลายเป็นว่าทางด้านเมสซี่เนี่ยก็สามารถที่จะลดค่าตัวเพื่อมาอยู่กับ LA Lakers ได้เช่นกัน อ่ะ น่าสนุกปะเริ่มที่จะน่าสนุกแล้วนะ โอ้โห ทีนี้ lebron james Lionel Messi ทางด้านของพี่เต่า ทางด้านของ เอ ดี เล่นกันในสนาม นึกภาพฮะแค่เอาเมสซี่มาขายเสื้อเนี่ย มันก็โอ้โหกำไรหลากล้นแล้วอะนะครับ รวมถึงทางด้านของเมสซี่เนี่ยยังพูดถึง Marvel Williams กับทางด้าน Dwight Howard อีกก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นทีม Chemistry เนี่ยมันคงจะสูงขึ้นมาก ๆ แล้ว Lionel Messi น่าจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญแหละฮะ ที่อาจจะพาทางด้านเลเกอร์คว้าแชมป์ก็เป็นได้นะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่สนุกสนุกในวันนี้เนาะก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าไม่อยากให้มีดราม่าอะไรเนาะก็ผม respect ทั้ง LA Lakers ทั้ง LeBron James แล้วก็ทางด้าน Lionel Messi แน่นอนครับ เพราะว่าผมติดตามทั้งบาสติดตามทั้งบอลอยู่แล้วนะฮะก็ยังไม่มีไม่มีดราม่าเนาะถ้าใครถ้าแฟน Lakers คนไหนอยากให้ Lionel Messi มาเซ็นเนี่ยก็เออก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ หรือว่าแฟนบาร์เซโลนาอยากให้เมสซี่ไปเล่นใน NBA ทีมไหนก็เฮ้ยสามารถพิมพ์เข้ามาบอกได้นะ อยากให้เมสซี่ไปเล่นกับลูก้าดอนชิชหรือเปล่า อยากให้เมสซี่ไปเล่นกับ Derrick Rose หรือเปล่า อย่างเงี้ยก็พิมพ์เข้ามาได้นะฮะ ก็โอเคฮะสำหรับวันนี้ถ้าข้อมูลเรื่องไหนผมมีผิดพลาดไปสำหรับเรื่อง Lionel Messi เนี่ยก็รบกวนผู้รู้นะฮะ ช่วยมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะ ก็วันนี้ขอกราบอภัยถ้าผิดพลาดอะไรไป แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ